เออเออเร็วเร็ว นะให้เวลาสองนาทีเด้อหนุ่มเด้อเออเออ มีอะไรคุยกันหาทางแก้ปัญหานะผ่านไปแล้วสามสิบวินาทีเหลือนาทีครึ่ง เอาเหลืออีกหนึ่งนาทีหนุ่มเอ้ยเฝ้าเหี่ยวเด้อสวัสดีครับ อ่ะต้องเจรจาอ้อยเอาแล้ว เนี่ยอยู่
บอกว่าตัวร่างกาย
เออโอ้ยต้องหาคนอ้อยเอาเลยนี่ต้องไอแลนอีกไกลไปดิ อืม โอ้ประเภทศาสตร์นี่บ่ได้ดอกไกลไปดิ <laughs> อ้อยอย่างเดียว
โอ้คักเลยเนี่ย
อืม
บวงนี่คักเลย
เอาไปคำบริกเอาไปอยู่ดิไหม เอาไปฟาดที่บ้านโดยเฉพาะ
รายการเลยเนาะการเลย ครับป่าตองกัน
หลังนี้บ่
ครับ นอนนี่ล็อกอะ
อ่ะ ล็อก
ใช้กุญแจเหรอ
อ่ะล็อกข้างนอกด้วย
ต้องว่าแล้ว
อ่ะแล้วหลังนั้นบ่อยู่บ่แต่หลังนั้น บ่ เอออยู่บ่ โอเค โอ้เข้าห้องน้ำอยู่บ่
โอ้ อยู่นี่นี่อยู่ไปเลย ออกมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
ต้อมบ่อยู่บ่
ครับล็อกข้างในนะที่อยู่
โอ้ หนุ่มเอ้ย เออเดี๋ยวมาคุยกันก่อนมาเร็ว
โก้ ออกมาออกมาดูออกมาดู มาคุยกันก่อน โก้
อืม มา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 คุยกันก่อนเร็วคุยยังดอก อืม
ล็อกข้างใน
อืมเสียอยู่นี่นี่แหละจ้ะ
โก้ ออกมาคุยกันก่อนจะเข้าดูดู
อืมไปขี่แล้วเราพอดี เออ
โก้ มามา มาคุยกันก่อน
เออค้อนนั่นละ อืมมา
บ่ได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวสิงัดเด้อ อันงัดเลยบ่เดี๋ยวผมสิ เบิ่งให้
คนอยู่ข้างในมันอยู่หรอ
เดี๋ยวสิเข้าไปเด้อ ใจเย็นเด้อ
โอ้
ได้อยู่ว่ะ
ชื่ออะไรยี่บ่ได้พูด
เออนั่นละ
เออมา
มาคุยเท่านี้ละ
มาพี่มาหาลูกพี่ดู
ว้า
ว้ายเป่าคักแท้
เออคุยได้อะ
รอจะคู่บ่ได้บ่ครับ นักผมก็บ่เห็นเฮือน เห็นแต่เสียง บ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นแต่เสียงเอา
อ๋ออ๋ออะไรโอเคอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไปให้โอเคอ่ะหนุ่มมาพี่โอเคสวัสดีครับ อ่ะพี่โอเคอ่ะเดี๋ยวยกไว้คืนก่อนหนุ่มเว้ย โอเคเดี๋ยวพี่ทองพูนตรวจคนเนี่ยมือประสานไทยทอยไว้ก่อนเด้อเพื่อความปลอดภัยทุกคนโอเคเอาหันหน้ามาทางผม หันหน้ามาทางผมโอเคหันหน้ามาทางพี่โอเคมือประสานไทยทอยไว้
รักษาได้บ่ได้
โอเคเท่านี้ละ
เออ
เดี๋ยวสิคุยกันซะก่อนที่มาที่ไปจังไหน
พอกันดูอยู่มีหยังดอก
โอเคอ่ะ มึงมีโอเคไม่มีอะไรเนาะ ปลอดภัยเออโอ้ย เออสิคุยน้ำ โอเคเออ สีต้มเนาะ เอออ่ะ เดี๋ยวสิพาไปโรงพยาบาลเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวตามระเบียบ เออเดี๋ยวใช้ควบคุมไปก่อนเดี๋ยวใส่กุญแจมือบุ้ยยัง
บ่ยังบ่ยังดอก
การเคลื่อนที่สิซื้อ
จับบ่ได้จับเลย
เดี๋ยวไปหอดโรงพยาบาลกับสิปลดคือเก่าเด้อเออโอเค
เออได้บ่
นั่นแหละสิครับตรวจสอบอยู่โรงพยาบาล
พ่อผมได้ครับ
เออเราสิไป
พอกระเสียญาติไปน้ำแล้วจำเป็นต้องไปญาตินะ
ญาติบ่ไป
ถึงพอถึงแม่ต้องไปน้ำ